ต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ วันนี้หนุ่มๆในวันวาเลนไทน์นะคะสามหนุ่มสามมุมเขาทำอะไรนะคะ วันนี้
สาวหวาน
สาวหวาน <laughs> เฮ้ยพ่อทำอะไรคะพ่อ
แกงผักหวาน
โอ้ยวันนี้นะคะ
ผักหวาน
เอาใจผู้หญิงคนเดียวนะคะ
และสองคน
สองคนเหรอลูก
หวาน สดๆเลย
อันนี้ผักหวานไปเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ แต่น้องนิวนะไปเก็บมัน
สดๆยอดอวบๆยอดใหญ่ๆ
อืม
อ้วกเหมือนตัวแม่เลยแม่ก็อ้วน
วันนี้มีของขวัญอะไรให้ภรรยาคะ
นี่ไงก็ทำกับข้าวให้ทานยังไง
โอ้ให้กับข้าวให้กินวาสัน
กับเป็นคนดีไง
นี่
เป็นคนดีอยู่แล้ว
ในหม้อก็จะเป็น
ภรรยา
เห็ดฟางว้าวเห็ดฟางใหญ่แต่พี่ว่า
พี่อ้วนมา
เราไปเลือกเองเลย
นะคะโอ้ยมันเดือดๆก่อน เห็ดพวกนี้ใส่เลยก็ได้
ไปเลยเห็นนะไม่มีปัญหา
โอเค
ไม่มีเนื้อสัตว์
เอาไหมหนึ่งย้ำยานางเนี่ย
ของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ
ทำมาเป็น
อาหารของสามหนุ่มนะคะ
ก็
พี่หมงมีเมนูอะไร
ทอดทอด
โอ้พี่หมงมีปลาทู
เองเดียวพอแล้ว
คนปลาทู
นั่งงอคอหักนั่นพ่อ
พี่หมงจะป่นปลาทูพี่ตังล่ะพี่ตังได้เมนูอะไรให้แม่
ทอดไข่ใส่ดักแด้ครับผม
โอ้
เอา
ยนี่ดักแด้
อันนี้มันแตกแล้ว
ตัวผุบๆตัวผุบๆ
ลองดู
เผือกมันนะลูกเผือกมันนะ
วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ มีความสุขนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว หนุ่มๆก็จะมีการกระตือรือร้นแต่เช้านิดนึงนะคะ
เดี๋ยวมาดูการ์ตูน
ตื่นมาดูการ์ตูนโอ้ยเนาะ
ให้หมดเลยเหรอ
นี่
ไม่เอาแค่นี้แหละ
ระวังระวังค่อยๆทำ
ห้าห่อก็พอ
เดี๋ยวแม่มัน
ห้าห่อ เอาเขาไม่ต้องตีใส่กระมัง
สุขใดเล่าจะเท่าอยู่กับครอบครัวนะคะ
มาเดี๋ยวกัน
สมัครสมานสามัคคีนะคะในการทำอาหารมื้อเช้าวันนี้นะคะ
ตั้งประตูท่อใช่ไหม
แล้วก็
เอากระทะมาตั้ง
ได้คนละหนึ่งเมนูนะคะ
อ่ะ
พ่อได้แกงผักหวานนะคะพี่ตังได้ทอดไข่ใส่ดักแด้นะคะ ส่วนพี่หมงก็ได้ปลาทู
อ๋อใช่แบบนี้หรือเปล่าหน้างอคอหัก
ทำกดปลาทู
พี่หมงจะทำป่นปลาทูให้ทานนะคะโอ้แต่ละคนนะคะมี
เอาตัวนั้นอ่ะทอดกินตัวนั้น ทอดกินเลย จะคนเหรอ
จะป่นอ่ะ
แต่เมนูเด็ดๆมีแต่เมนูเด็ดๆนะคะเดี๋ยวมารอดู
ป่นแต่ว่าทำเองก็ทำสอง
หน้าตาแต่ละเมนูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
กินป่นนะไม่ทอด
กดทั้งสอง
นี่เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้
กดสามตัวเลยก็ได้
ว
ป่นสาม
เดินมาดีๆเดินมาดี
มาแล้วนะคะเมนูสุดท้ายของเรา
ปลาทูทอด
มีอะไรบ้างมาดูหน้าตามาดูหน้าตา
ทอดปลาทู
มีปลาทูทอดนะคะ นี่แกงผักหวานของคุณพ่อ ไข่เจียวของพี่สตางค์นะคะอันนี้ลวกผักของแม่จิมนะคะลวกมาให้นี่ปลาทูของพี่หมงตัวโตๆที่ขาดไม่ได้นะคะกาแฟกกอกของเรานั่นเองนี่มีเจียวนะคะเจียว
เจียวด้วยเจียวกระเทียม มาครับกินข้าวครับ
นี่นะคะ
กินข้าว
เมนูหวานๆนะคะสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะโอ้จะแม่นหลุดลุ่ยมยองมะแยงแท้เนาะนะ
ทำงานอยู่
ทำงานนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะรีบทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะรีบไปเปิดร้านกาแฟกันแล้วนะคะ
ทำต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็
มาค่ะมาค่ะทานข้าวด้วยกันอุ้ยแกงผักหวานแกงผัก
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ
นี่ว่าไงนะคะคุณกี
ทานข้าวด้วยกันนะครับวันวาเลนไทน์ครับ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะมาค่ะมาค่ะมาทานข้าว
อย่าลืมทานกาแฟกกอกด้วยนะครับ
โอ้หนุ่มๆยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่จบเมนูนะคะ มาค่ะมาค่ะทานข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ